แทรกเตอร์รุ่นยอดฮิตกันบ้างเลยดีกว่าเนาะก็เป็นในส่วนของแทรกเตอร์รุ่น L Series นะคะก็พิเศษนะคะสำหรับแทรกเตอร์รุ่น L Series เดือนนี้นะคะฟรีดาวน์ทุกรุ่นทุกคันไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่นะคะเดือนนี้เราฟรีดาวน์เพราะอุปกรณ์ต่อพ่วง 3 ชิ้น หรือลูกค้าท่านไหนที่อยากเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล ZT นะคะตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนชำระพร้อมกับตัวรถไปได้เลยนะคะก็จะเป็นตัวรถเครื่องยนต์ดีเซลนะคะผาหรือพร้อมโครงก็ได้นะคะลูกค้าที่ทำนาเนาะเอาไปใช้กันได้เลยนะคะฟรีดาวน์หรือเลือกผ่อนในส่วนของการผ่อนชำระนะคะลูกค้าจะสามารถเลือกผ่อนได้ทั้งแบบรายเดือนรายปีนะคะหรือว่าลูกค้าที่ทำไร่มันสำปะหลังตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษ 0.5% สำหรับแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะคะลูกค้าที่มีไร่มันสำปะหลังเนาะก็สามารถ แจ้งกับทางฝ่ายขายได้นะคะว่าทำมันสำปะหลังตรงนี้นะคะก็จะได้รับในส่วนของส่วนลดดอกเบี้ย 0.5% นะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงลูกค้าที่วางเงินดาวน์ 50% ขึ้นไปจะได้รับในส่วนของฟรีดอกเบี้ย 0% 5 เดือนนะคะฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด 5,000 บาทนะคะ รถแทรกเตอร์เก่ารถดำนาเก่าหรือว่ารถเกี่ยวคันเก่าทุกประเภทเลยเรารับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็น รถขุดรถดำนารถแทรกเตอร์เก่าใหม่เรารับตีเทิร์นหมดเลยนะคะไม่ ค่ะแล้วก็ในส่วนของการตีเทิร์นนะคะลูกค้าจะเลือกรับเป็น นำเงินกลับคืนทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าจะนำเงินที่ได้จากการตีเทิร์นเนี่ยค่ะมาเป็นเงินดาวน์หรือว่าจะฝากเราจ่ายค่างวดล่วงหน้าก็ได้นะคะการันตีนะคะเราให้ราคาดีค่ะ